9 ปีต่อมา หลังจากเริ่มเปิดสุพีเดิม ณ บริษัทขายตรงสุพีเดิม หมอต้อยพูดว่า ฉันขอหย่าค่ะ และขอเอาลูกทั้งสองคนไปเลี้ยงด้วยนะคะ หมอมั่นพูดว่า ได้สิ คุณแบ่งเงินไปเลี้ยงดูลูกๆเลย100 ล้านบาท หมอต้อย เมื่อหย่าและแยกตัวออกมาอยู่ ในวัย 36 ปีกับเงิน100 ล้านบาท และลูกอีก2 คน เธอคิดไม่ตกว่าเธอจะเอาอย่างไรกับชีวิตต่อไปดี และจะเอาเงิน100 ล้านบาทเก็บไว้ในธนาคาร หรือจะเอาไปต่อยอดช่วยเหลือผู้คน ให้เป็นแสนเป็นล้านคน เธอคิดอยู่ 2-3 วัน นึกออกแล้ว เราจะเปิดบริษัทขายตรงหลายชั้น ชื่อกิฟฟารีน เป็นชื่อของลูกๆเนี่ยแหละ ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย ที่ทุกคนจะมีลิขสิทธิ์เครือข่าย 100% บริษัทแม่จะคุ้มครองลิขสิทธิ์ให้พวกเราทุกคนแห่งเดียวในโลก ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้าง และได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองได้เป็นเจ้าของ เพราะว่าทุกคนจะเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการกิฟฟารีน สาขาลูกได้ง่ายแค่นิดเดียว เสียค่าสมัคร 180 บาท เป็นค่าเอกสารคู่มือการประกอบอาชีพ เมื่อทุกคนเรียนรู้การประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน ทุกคนสามารถสร้างเงินปันผลได้สูงสุดถึง 47% มากกว่าบริษัทแม่ซึ่งได้เพียงแค่ 5% เท่านั้น ธุรกิจกิฟฟารีนจะสร้างรายได้ให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับแสนนับล้านครอบครัว และสามารถส่งมรดกเครือข่ายให้ทายาท และสามารถส่งต่อมรดกเครือข่ายให้ทายาทบริหารต่อและรับรายได้แทนได้ รุ่นสู่รุ่น ณ โรงงานกิฟฟารีน คุณหมอต้อยพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้โรงงานก็สร้างเสร็จละ เหลือเงินในกระเป๋าเพียงแค่ 500 บาทเองอะจาก100 ล้านบาท ถึงอย่างไรก็ตามพรุ่งนี้วันที่ 17 เดือน 3 2539 จะเป็นวันเปิดบริษัทกิฟฟารีนอย่างเป็นทางการ เราก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเราทำงานทุ่มเทสุดหัวใจ ทุ่มเทสุดตัว เพื่อให้พวกเขาได้มีอาชีพสามารถสร้างรายได้ เปลี่ยนแปลงชีวิต เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง เราสัญญาว่าเราจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด 1 ปีผ่านไปผลประกอบการ บริษัท 300 ล้านบาท และมีกำไรตั้งแต่ปีแรก 2 ปีผ่านไปผลประกอบการ 1,500 ล้านบาท ปัจจุบัน ผลประกอบการ 5,343 ล้านบาท ผลประกอบการรวม 25 ปี 92,672 ล้านบาท คืนกำไรให้บริษัทลูก รวมทั้งหมด 41,006 ล้านบาท บริจาคช่วยช้างไทย 25 ล้านบาท ให้ทุนการศึกษาเด็กกำพร้า 35.5 ล้านบาท และบริจาคเพื่อการกุศลอื่นๆอีกมากมาย ตลอดระยะเวลา 25 ปี จึงเชื่อว่าคนไทยสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ทุกคน เพียงแค่เชื่อมั่นและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ศึกษาเรียนรู้ความสำเร็จ ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ
เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด 25%